สายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนอะคะน้องริ้ว
ตัวนี้เป็นน้องของเงินอุทัยครับ
อ๋อเป็นน้องของเงินอุทัย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกควายหนุ่มอุทัยนะคะพื้นที่ตรงนี้เราตั้งอยู่ที่ไหนคะน้องริ้ว
ครับ อยู่ที่ตำบลเมืองกะลุงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
จาก2 ปีกว่าๆอย่างเงี้ย น้องริ้วนะคะเลี้ยงควายมาถึง140กว่าตัวถึงไหมคะหรือว่า
ครับถึงครับ
ถึงด้วยนะคะระยะเวลาสั้นๆ2 ปีนะคะแต่น้องริ้วก้าวกระโดดมากเลยน้องริ้วไปมีวิธีการดูควายยังไงบ้างคะน้องริ้วในการคัดสรรที่จะมาอยู่ที่ฟาร์มของหนุ่มอุทัยของเราอะค่ะ
ครับ ก็ไปหาตามแหล่งที่ว่าพันธุกรรมดีๆครับตามบ้านที่ว่ามีชื่อมีเสียงเอามาเก็บไว้ครับ
อย่างน้องริ้วอย่างเงี้ยไปแต่ละที่แต่ละอำเภอส่วนมากจะอยู่ที่โซนจังหวัดอุทัยธานีเลยไหมคะหรือว่า
ครับ
และในการดูควายแต่ละตัวแต่ละกว่าที่จะมาอยู่ที่ฟาร์มของเราอย่างเงี้ยน้องริ้วได้สังเกตควายยังไงบ้างคะ
หนึ่งสมส่วน
ค่ะ
ครับความสวยงาม ใบหน้าลำตัวดี
ค่ะ ลำตัวดีโครงสร้างดี
ครับ ครับ
พันธุกรรมที่ดีอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้แล้วอย่างน้องแสนบ้านนาอย่างเงี้ยน้องริ้วได้เขามายังไงสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนอะคะน้องริ้ว
ใช่ครับพันธุกรรมที่ดี ตัวนี้เป็นน้องของเงินอุทัยครับ
อ๋อเป็นน้องของเงินอุทัย
ครับคนละแม่ครับ
แม่เดียวกันคนละแม่แต่พ่อเดียวกัน
ครับคนละแม่ ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างนี้ได้มากับน้องริ้วนานยังคะแสนบ้านนาเนี่ย
ได้มายังไม่ถึงปีครับ
ชอบอะไรของแสนบ้านนาในตัวของเขาอะคะ
ติดตามผลงานเขาครับ ลูกเขา
อ๋อลูกของเขาเหรอคะ
ครับ
ลูกของเขาแสดงว่าลูกของเขานี่คือการส่งลูกออกมาดีหรือว่าทางด้าน
ใช่ครับดีครับ
โอ้ก็ทางสายเงินอุทัยหนึ่งพันธุกรรมของเขาดีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วโอ้อย่างนี้แสนบ้านนาอย่างเงี้ยมาอยู่กับน้องริ้วนี่ก็ช่วงแรกเริ่มแรกเลยเปล่าคะหรือว่ายังไงคะน้อง
ครับ คือไม่เริ่มแรกครับ ประมาณได้8-9 เดือนแล้วครับ
อย่างนี้ถือกับเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเราเลยไหมคะแสนบ้าน
ครับตอนนี้คือเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
ประจำฟาร์มของเราเลยโอ
ครับประจำฟาร์มเลย
้ มีควายทั้งหมดที่ฟาร์มของเราเงี้ย100 กว่าตัวเงี้ยคือเราใช้บริการแสนหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ครับ
คือ
มีพ่อพันธุ์อีก2 ตัวครับ
โอ้มีพ่อพันธุ์เพิ่มอีกอย่างเงี้ยเหรอคะในฟาร์มของเราเท่ากับว่าตอนนี้มีพ่อพันธุ์กี่
ครับ 3 ตัวครับ
3 ตัว
ครับ
อ๋อแต่ส่วนหลักก็คือจะเน้นแสนลูกอย่างเงี้ยเราได้เห็นพัฒนาการของลูกของแสนอย่างนี้พอสมควรดีคะน้องริ้ว
ครับ ครับ ก็คือไปดูติดตามผลงานลูกเขาตามที่ว่าเขาทับไว้ครับ
ค่ะจากที่เขาทับไว้อย่างเงี้ยเราได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกเขาอย่างเงี้ยโครงสร้างของเขานี่ ถือว่าค่อนข้างที่มาดีไหมคะน้องริ้วหรือว่า
ดีครับ
ดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ความสูงโครงสร้างแข้งขาของเขามาหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ครับมาหมดเลยครับ
โอ้จุดเด่น ในตัวของเขาคือยังไงคะน้องริ้วคือเราถึงจะอยากได้มามากเลยที่มาอยากมาเป็น
จุดเด่น ชอบครับ
ประจำฟาร์มของเราเลย
ชอบลำตัวเขาครับ
หนึ่งลำตัว
ครับสอง ตูดเขาดีครับท้าย
ตูดบั้นท้ายโอ
ครับบันท้ายสว้ย
ค่ะสังเกตได้นะคะคือลำตัวของเขาค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันอันนี้คือเขาค่อนข้างที่จะเปรียวหน่อยไม่ให้คุณแม่จับนะคะคือหนึ่งบั้นท้ายและสองเรื่องบั้นท้ายของเขาใช่ไหมคะที่น้องริ้วชอบโอ้
ครับ ครับ คือ
ส่วนอื่นๆนะคะน้องริ้ว
ก็คือหลังครับ หลังตรงดี
อืม แต่คุณแม่ชอบหน้าตาของเขานะคะคือหน้าตาของเขานี่ค่อนข้างที่จะนี่ดูความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเรื่องของเขาด้วยชอบเขาของเขามากเลยอ่ะ นี่น้องแสนบ้านนาเขาสวยชอบกระบาลเขาของเขาจริงๆหน้าตาของเขาเริ่มนิ่งกับคุณแม่แล้วนะคะแต่ยังไม่เชื่องเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ลำตัวความยาวของเขาได้แข้งขาอย่างนี้เรามีวิธีการเลี้ยงยังไงอะคะน้องริ้ว
ก็คือเช้าก็ปล่อยทุ่งครับ
ปล่อยทุ่งธรรมชาติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยธรรมชาติครับเย็นก็คือเข้า
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยเรามีพ่อพันธุ์ถึง3ตัวอย่างเงี้ยค่ะเรามีการจัดสรรแบ่งปันกันยังไงอะคะคือแบบว่าเพราะว่า
ครับ ก็คือผมเลย
ส่วนมากพ่อพันธุ์จะอยู่รวมกันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสลับกันครับ
สลับกันปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับสลับกันปล่อย
แต่ส่วนมากหลักๆก็คือในการผสมพันธุ์อย่างเงี้ยก็จะเน้นแสนบ้านนาเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้แล้วลูกของแสนบ้านนานะฟาร์มของเราเนี่ยคือมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะน้อง
ตอนนี้ยังครับ
อ๋อยังแต่ก็อนาคตเราก็จะใส่แสนไป
ครับ ก็ต่อ ครับ
หรือว่ายังอยู่ในท้อง
เป็นหน่วยทองครับ
โอ้ ลุ้นเลยนะคะเพราะว่าโครงสร้างสายพันธุกรรมของเขาเรื่องพันธุกรรมของเขามาทางสายเงินอุทัย
ครับ
นี่นะคะโครงสร้างอย่างที่น้องริ้วบอกคือเรื่องของหลังของเขาค่อนข้างที่จะตรงกล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงดูนะคะดูเล็บเท้าดู ช่วงเนี่ยช่วงเท้าของเขาแล้วก็ช่วงนี้นะคะช่วงบั้นท้ายของเขาค่อนข้างที่จะตรงป้านๆเลยใช่ไหมคะตรงๆเขานี่เขายืนเท่มากเลยนะคะดูหลังตรงหลังตรงอย่างที่น้องริ้วบอกคือมีความ
ครับ
smooth ในตัวของเขาเองอะไรอย่างนี้หน้าตากระบาลเขาแล้วก็อัตลักษณ์ครบชัดเจนทุกอย่างเลยใช่ไหมคะน้องริ้วตัวนี้เราเลี้ยงของเขาธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
คือเช้าปล่อยเย็นเข้าคอกอย่างเงี้ยเราได้มีอาหารเสริมให้เขาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
มีครับมีนิดหน่อยครับ
ถ้าสมมุติมีการจัดงานประกวดเงี้ยเราจะปั้นรุ่นลูกของเขาไหมคะอนาคต
คือน่าจะมีครับ ครับ
ตอนนี้เราก็ลุ้นอยู่นะคะเพราะว่า
ครับลุ้นอยู่
เขาอยู่ในท้องของแม่ ที่ฟาร์มของเราหลายตัวเหมือนกันใช่ไหมคะน้อง
ครับ ทับไว้ตอนนี้20กว่าแม่ครับ
โอ้แสนนั่นเหรอคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่แม่คะน้องริ้ว
น่าจะแม่ควายน่าจะประมาณ60แม่ได้ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยค่ะจากสองปีกว่าๆแล้วทำไมถึงจุดพลิกผันถึงว่าเฮ้ยอยากมาเลี้ยงควายแบบเต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะน้องริ้ว
ครับ2 ปีกว่า ชอบครับ
ความชอบเป็นหลัก
ครับชอบ
ความชอบใจรัก
ใช่ครับ
โอ้คือเขาบอกว่าอะไรที่ทั้งชอบทั้งรักเนี้ยมาก่อนเงี้ยมันก็จะ ประสบผลสำเร็จ
ครับ
เร็วค่อนข้างไปอีก step หนึ่งคือบอกว่าทุกอย่างจะต้องมีใจรักที่แน่นอน
ครับ
เราแบบว่าใจรักมานานเลยสิคะเนี่ยหรือว่า
ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
แล้วตอนเด็กๆเราได้มีโอกาสได้เลี้ยงควายไหมคะ
เลี้ยงครับเลี้ยง
เลี้ยงด้วย
ครับ
อ๋อแสดงว่าน้องริวก็มีคลุกคลีกับควายนี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยสิคะเนี่ยอ๋อ
ครับก็โตมากับวัวควายเลยครับ
เท่ากับว่าอย่างนี้น้องริ้วคือก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายตั้งแต่เด็กๆมาแล้วมาจริงๆจังๆมาช่วง 2-3 ปีหลังนี้เองเหรอคะโอ้
ใช่ครับ
ไม่ได้ตามกระแสไม่ได้ตามอะไร
ไม่ครับไม่ได้ตามครับ
อ๋อเป็นความชอบของเราเองอะไรเงี้ยน้องริ้วได้ไปศึกษาที่ไหนบ้างคะคือในการเลี้ยงควายที่จะ
ชอบครับ
หันมาเลี้ยงควายแบบควายงามอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ศึกษาครับก็ไปหาซื้อตำแหน่งที่ว่า
คือความ
มีชื่อมีเสียงเราชอบแล้วก็ซื้อเลยครับ
ไปหาซื้อกับบุคคลที่มีชื่อเสียงก่อนหรือว่า
ครับก็คือแบบหมายถึงว่าบ้านนี้เขา
ค่ะ
มีควายดีมีควายสวยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เราก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับเขาขายให้ก็ซื้อ
โอ้ตอนนั้นราคาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนอย่างณปัจจุบันนี้ไหมคะตอนที่น้องริ้วเริ่มแบบว่า ปลูกปั้นใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะน้องริ้ว
ที่ผมซื้อช่วงนั้นมันก็แรงเหนือแต่ก็คือแรงไม่ถึงนี่ครับ
คือตอนนั้นคือช่วงตอนนั้นก็อยู่ในระดับแสนยังแสนต้นๆ
ใช่ครับ
ก็คือหลักแสนแต่ณปัจจุบันนี้คือเกือบ7หลักเหมือนกันพี่อยากให้น้องริ้วแนะนำกับน้องๆหรือว่าคนที่อยากริเริ่มที่จะเลี้ยง
หลักแสนครับ
เข้าสู่วงการควายอย่างเงี้ยมีคำแนะนำสำหรับน้องๆยังไงบ้างคะน้องริ้ว
มันต้องมีใจรักก่อนครับ
อ่า
มีใจรักชอบควายเอาที่เราชอบดีกว่าเนาะ
อืม
คือเราเป็นคนเลี้ยง
ค่ะ
เราชอบเราก็ซื้อดีกว่า
อ่า
แล้วก็ไปดูตำแหน่ง ตามบ้านที่เขา
ค่ะ
อย่างที่บอกไปที่แรกนะมีชื่อมีเสียง
อื
บ้าน
ม
ไหนควายตัวใหญ่ๆ เราชอบเราก็ซื้อ
อืมอย่างแสนนี่คือตัดสินใจนานไหมคะเนี่ยแสนบ้านนา
ครับ ชอบนานเลยครับ
โอ
ผมไป้ดูลูกเขามา7-8 ตัวแล้ว ลูกเขาไปมองดูลูกเขามาคือ
อ๋อแสดงว่าน้องริวก็ติดตามแสนมานานเหมือนกันสิคะเนี่ยคือกว่าจะได้มาอยู่กับฟาร์มเรานี่คือ
ครับ ครับ
มาเป็นคนที่เท่าไหร่คะเนี่ยกว่าจะได้แสนมาเนี่ย
ที่แรกเขาอยู่กับพี่โยนะตัวเนี้ย
อื
แล้วก็ย้ายไปอยู่กับ
ม
อุตรดิตถ์
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ซื้อต่อจากเขามาอีกที
อืมอยู่กับเรานานๆเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยดูแล้วเนี่ยคือเราจะต่อยอดยังไงต่อไปอ่ะเราอาจจะแบบตอนนี้เรามี60กว่าแม่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อีกส่วนต่างๆเงี้ยเราจะมีการพัฒนาทั้งสายพันธุ์เผือกสายพันธุ์ดำอย่างเงี้ยไหมคะน้องน้องริ้วคือเราจะพัฒนาควบคู่กันไปไหมคะเพราะว่า
โอ้ ใช่ครับพัฒนา
ณปัจจุบันคุณแม่แอบเห็นนะคะไม่ได้แอบเห็นคือแบบตอนนี้คือเราที่ฟาร์มเราก็มีทั้งควายเผือกด้วย
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเรามาผสมทั้งควายเผือกควายดำอย่างเงี้ยเราจะมีการต่อยอดทั้งควายสายกันไหมคะอย่าง
ไม่ครับคือเอาเผือกต่อเผือกผสมกันครับ
อ๋อเผือกต่อเผือกอ๋อก็คือเราจะไม่ค่อยสายเผือกกับดำอะไรอย่างเงี้ยเราจะอ๋อคือเราเผือกกับเผือกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณแม่เห็นเผือกนี้เผือกนี้ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ครับ
10กว่าแม่ได้ไหมคะน้องเผือกโอ้แล้วควายดำนี่100กว่า
ครับ ครับ
โอ้อย่างนี้เรามีวิธีการจัดการดูแลยังไงอะครับพี่มองว่ามันถือว่า เยอะพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเช้ามาก็ปล่อยทุ่งครับ
เราได้มีการจดบันทึกอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าอ๋อมีด้วยเหรอคะ
มีครับ มีครับ
อืม
ตอนวันผสมมันออกครับ
ค่ะ โอ้น้องแสนนี่นะคะแสนบ้านนาเขาเริ่มนิ่งแล้วดูนี่นะคะตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจน ถุงเท้าของเขาพี่เต๋อจับไข่เขาไหม
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> พี่เต๋อเดี๋ยวมาดูบ้านท้ายของเขานะคะอย่างที่น้องริ้วบอกบ้านท้ายของเขาค่อนข้างที่จะตรงโหพี่เต๋อพี่เต๋ออยากขี่เขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เออไม่ให้ขี่ได้ตัวเนี้ย <laughs> พ่อพันธุ์ที่ดีอย่างเงี้ยเราจะต้องมีหนึ่งเรื่องโครงสร้างของเขาแล้วพันธุกรรมแล้วเขาบอกว่าไข่ก็ต้องแบบค่อนข้างที่จะตรงค่าตัวของแสนนี่แพงไหมคะตอนนั้น
ไม่แพงครับ ซื้อมา200,000ครับ
ฮะ
200,000
200,000
ครับ
โอ้200,000นี่คือเขาให้ลูกใน ไปเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยคือเริ่มในลูกของเขารุ่นแม่ที่อยู่ในท้องของแม่พันธุ์ที่ฟาร์มเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้ใส่ไป20กว่าแม่นี่โหลุ้นเท่ากับว่าปีนี้หรือว่าปีหน้าเขาก็พร้อมออกมาแล้วจริงคะเนี่ยลูกของแสน
ครับตอนนี้ผสมไป 20กว่าแม่ ปีนี้ครับ
อ๋อ
ประมาณหลังสงกรานต์น่าจะได้เห็นผลงานลูกเขาแล้วครับ
โอ้อยากเห็นแสนจะส่งลูกออกมายังไงแต่น้องริ้วไปเห็นที่อื่นมาอย่างเงี้ยคือลูกเขาดีเลยใช่ไหมคะโครงสร้างดีเลยโอ้โห
ครับดีครับ ชอบมากๆเลย
แต่ที่สำคัญหูเขาบิดๆด้วยนะคะเนี่ยโอ้แปลกมากเลยนะคะนี่
ครับ
น้องแสนนี่เขาของเขาหน้าตาของเขา พี่เต๋อ
หื
แม่อยากให้เต๋อจับไข่เขาอะ
ไม่อะไร
เอาเถอะ <laughs> การที่พ่อพันธุ์ที่ดีอย่างเงี้ยเราจะต้องเห็นไข่ของเขาตรงนะคะเมื่อกี้คุณแม่เห็นชะแวบชะแวบของเขาไข่ของเขานี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ของ
ไม่
ครับ
เขาแล้วอย่างแสนนี่อายุเขาประมาณกี่ปีอะคะน้องริ้วพอทราบไหมคะตอนนี้
น่าจะประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้10 ปีแล้วเหรอคะ
10 กว่าครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ยโอ้โห10 ปีแต่เขามีความแข็งแรงในตัวของเขามากเลยอันนี้เท่ากับว่าเรามาเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเลยเนาะ
ครับ ครับ
แสดงว่าเขามีความแข็งแรงมีความแม่นยำของเขาเลยนะคะเนี่ย
ครับ
โอ้ไม่ดื้อไม่อะไรเลยมั้งคะเนี่ย
ครับไม่ดื้อครับเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายดูหูดูกล้ามเนื้อขาของเขานะคะเนี่ยเป็นปั้นๆเลยอะกล้ามเนื้อขาของเขาเนี่ยค่ะ แสนแสนไม่ทำอะไรนะลูกนี่สังเกตได้ดูกล้ามเนื้อขาของเขานี่เป็นปั้นๆเลยถุงเท้าดูเล็บเท้าของเขาถ้าพันธุกรรมที่ดีอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเรามีชัยไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
โอ้แล้วเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมา น้องริ้วนี่ได้เลี้ยงควายควายไล่ทุ่งควายอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
ครับเลี้ยงไล่ทุ่งมาก่อนครับ
อ้าวแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนมาก้าวกระโดดมาหันมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงควายงามอะคะ
ชอบครับคือตัวมันใหญ่ดีมันสวย
อ๋อคือความเปรียบเทียบแตกต่างกัน
ครับ
ควายไล่ทุ่งอย่างเงี้ยเราเลี้ยงมานานไหมคะน้องริ้ว
สมัยก่อนที่ผมโตมาก็คือก็ใหญ่นะแต่ก็คือไม่ถึงขนาดนี้สมัยพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยน้องริ้วจะมีการเปิดแบบแบ่งปันเกษตรกรหรือว่าท่านที่สนใจอะไรยังไงไหมคะน้องริ้ว
ตอนนี้ยังไม่มีเปิดครับ
อ๋อยังไม่มีเปิด
ครับ
ชาวบ้านอย่างเงี้ยอยากได้ แสนมาเป็นพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเราให้ชาวบ้านเข้ามาผสมจริงไหมหรือว่า ยังไงคะน้องริ้วเรารับผสม
ก็มีครับถ้าเกิดคน อยากได้ลูกแสนบรรณาก็คือทับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือมาทำนี่คือเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ครับ
อ๋อก็คือแต่ก็คือเป็นคนที่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคือเป็นคนชาวบ้านละแวกใกล้เคียงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาต้องมีในการที่จะมาให้แสนผสมจริงอย่างเงี้ยเขาต้องมีใบรับประกันอะไรจากคุณหมอไหมคะหรือ
ไม่มีครับแค่เห็นลูก ลูกติดมาแล้วมาก็ทับได้ครับ
อ๋อก็คือให้เห็นลูกมาอะไรอย่างนี้
ครับถ้าเกิดว่าเอาที่แบบ ที่มองเห็นนะคืออยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือไม่รับบุคคลภายนอกก็คือรับเฉพาะโซนทางบ้านไร่อย่างเงี้ยโซนอ๋อใกล้ๆพื้นที่ใกล้ๆบ้านที่ฟาร์มเราอะไรอย่างนี้อ๋ออย่างนี้นะคะคือไม่รับบุคคลภายนอกคือจะรับบริเวณใกล้ๆกับฟาร์มของ
ครับ ใช่ครับใกล้ๆครับ ครับ
หนุ่มอุทัยฟาร์มอืม
ครับก็คือตามญาติพี่น้องกันอะไรประมาณเนี้ย
ใช่อ๋อก็คือแบบเหมือนปิดไม่ได้รับผสมแบบเป็นทางการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ เพราะแม่ควายเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับกลัวเขาจะไม่ไหว
อ๋อใช่ใช่ วันหนึ่งนี่เขาก็โหหลายตัวเหมือนกันแน่เลยถ้าปล่อยไล่ทุ่ง
ช่วงนี้ ครับช่วงนี้ทองหมดนะครับทองก็ไม่ค่อยได้ทับตอนเนี้ย
โอ้ท้องหมดแล้วเหรอคะ
ครับ ทองก็คือทองสองตัวนี้สองพ่อ
ป๊าด ค่ะ
มีเจ้าไผ่อยู่ตัวงเขาสลับ
ไผ่นี่
ไผ่เป็นลูกชายมณีแดงครับ
อ๋อ
มีตัวงคุ้มฝูง
ค่ะ
สลับกันครับ
อ๋อส่วนมากก็จะเป็นแสนบ้านนาแล้วก็ไผ่
ครับ
ชื่อไผ่ไผ่ไผ่เฉยๆใช่ไหมคะลูก
ครับไผ่ใช่ครับ
อื
เป็นลูกชายมณีแดง
ม ป้ามณีแดงเขาก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะทางพ่อของไผ่อะพี่มองว่าการที่จะเลี้ยงควายในปัจจุบันนี้คือจะต้องเน้นเรื่องสายพันธุ์
ครับ ครับ
ด้านเหล่ากอของเขาจริงๆนะคะเพราะว่าการที่จะมีสายพันธุกรรมที่ดีเงี้ยพี่มองว่าเขาเจริญการหนึ่งการเจริญเติบโตของเขาแต่ละตัวแต่ละ
ครับ
สายพันธุ์จริงๆเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์นี้มีโครงสร้างที่แตกต่างกันออกไปเนาะคุณแม่มองดูเหมือนตัวนี้ได้มีรางวัลการันตีมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
มีการประกวดที่ไหนอะคะน้องแซม
งานลุ่มแม่น้ำอุทัยธานีครับ
ปลายปีธันวาเดือนธันวาปี63หรือเปล่า
63ครับ
อันนี้คือได้รางวัลฟันแท้ หนึ่งคู่หรือสอง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งคู่ถึงสองคู่ครับ
อ๋อหนึ่งคู่ถึงสองคู่โอ้อันนี้คือได้รางวัลชนะเลิศใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าที่ผ่านมาไม่กี่ปีเองนะคะสำหรับถุงเงินตัวนี้